หลายคนไม่รู้ครับ ผมจบหมอมา
เป็นหมอคือหมอเลย
จริงๆเป็นหมอเลยครับ
โอ้โห
อันนี้คือผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ
ครับ
ก็ผมจบหมอมาจริง
ตะโกนมาใช่ไหมโหใจเรา เปลี่ยนจากกลัวๆนะ
ๆอ๋อเป็นใจชื้นขึ้นเลยเขาเขาตะโกนว่าอะไรฮะ
ใจชื้นเลย ใจชื้นเลย โกนมา บอกเฮ้ย ระวังตัวมึง เอาเฮ้ย ไม่เคยมีใครเตือนหรอกนะ
Buff Talk. ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมอง แล้วมาลองคุยกันครับ สำหรับวันนี้ อยู่กับคุณ โอ้โห หน้าตาก็ คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ติดตามผลงานกันตลอดนะครับ คุณไผ่พงศธร สวัสดีครับ
เผือก
ชื่อจริง ชื่อจริงอะไรครับเผือก พงศธร
เผือก พงศธร
อ่าไม่เป็นไรคล้ายๆกัน
ไผ่
พงศธร
คนบ้านเดียวกัน
อ่าคนบ้านเดียวกัน
คนละบ้าน
คนละบ้านไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับเขา อ๋อโอเค
เผือก
ก็คือเผือกนะครับไม่ใช่ไผ่ เผือกพงศธร
เผือกพงศธร
อ่ะ
เผือกพงศธร
ทีนี้อยากรู้เลยว่ามันเผือกนี่มันมายังไง
เมื่อก่อนบ้านอยู่กัน
อืม
เยอะ
เยอะ
หลายชีวิตครอบครัวใหญ่
อ่าฮะ ครับ
ครอบครัวใหญ่ ก็จะมีมีทั้งป้าม้า
อืม
มีผม
อ่าคนจีนไงเขาต้องครอบครัวคนส่วนใหญ่
มีผม คนจีน ไปจนถึงอาอี
โอ้โห
อาอีอ่าตัวอึ้มอ่ะตัวอึ้มอึ้มมีเยอะด้วยมีที่มีตัวอึ้มมีอะไร
อ่าอึ้มอ่า อึ้ม อึ้ม ตัวอึ้มอาแปะโอ้เยอะแยะเลย
โอ้อยู่ แปะตัวแปะโซ้ยแปะ
อ่า อ่า
หลายแปะ
เจกอีกเจกโอเยอะ
อยู่กัน เจกอีกเจกอีก
อืมเจกนี่มีแปดมีเก้ามีสิบด้วย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อ่าเยอะเลย
คืออยู่กันน่ะนับนับแทบไม่ถ้วนหัว
อืม
ตึกใหญ่เลยตึกใหญ่
อ่า
วันที่เราเกิดเนี่ย
อือฮึ
เกิดมาเนี่ย ป้าม้านี่ยืนยืนคิด
อ่า
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรดี
ตั้งชื่ออะไรดี ดูเออเอาชื่อไม่มีสระเหมือนเหมือนชื่อเอ๊หรือจะยังไงดี
อ๋อ เออเออ
ชื่อจริงดีไหม ทีนี้ ม้าม้าก็กำลังคิดป้าก็ยืนคิดอยู่
อืมอืม คิดอยู่
อีมาละ
มาช่วยคิดด้วย
อีมาละ
อ่า
ชื่ออากิมเนี่ย
อ่า
อ้าว อีมาไม่พออึมก็มา
อ่า อาอึมก็มาด้วย
อึมก็มาชื่ออาบอยเลย
อ่า
อ่า มาอีกแล้วอาแปะเปิดมาโอ้ย
อาแปะมาอีก
ชื่ออาเอ็มอ่า
อ๋อช่วยกันตั้งชื่อใหญ่เลย
ช่วยกันตั้งชื่อเลย
อ่า
หมาม้าตะโกนเลย
เออ
โอ้ย
อืมคือไม่ไม่คนอื่นไม่ต้องไม่ต้องยุ่ง
เงียบสงบ
เงียบกันหมดเลยทีนี้
เฮ้ย ป้าบอกชื่อนี้แม่งมีพลังว่ะ
เฮ้ย
ถูกป่ะ
เออจริง
สยบทุกอย่าง
คือกลายแบบว่าจากแบบ เสียงแบบวุ่นวายอยู่เงียบหมดเลย
เงียบพลังงานจะมาจากไหนจะกินจะชื่อดีแค่ไหนเจอเข้าไป
เออ เออเออเออ เงียบ
เงียบหมด
อืม
แสดงว่าชื่อนี้เฮง
เฮ้ย
เฮงละ
เราก็เลยใช้ชื่อว่าเด็กชาย
เด็กชาย ยังไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยใช้ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดยันยันไม่ได้เข้าเรียนเพราะว่าบ้านคนจีน
เออ อ่า อืม
คนอื่นก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแต่รู้ว่าเนี่ย
อ้าว เออ
ชื่อนี้พลังงานมันดี
แล้วเวลาเรียกกันก็อาจจะมี
ไอ้เสือไอ้เสือ
เวลา
เฮ้ย อันนี้
อาจจะมีเรื่องกันได้นะ เวลาแบบคนไม่รู้
ใช่แต่ว่าโชคดีที่เป็นในครอบครัวกันเองตอนเล็กๆไม่มีปัญหา
ในครอบครัวไง อืม
ไปมีปัญหาตอนเข้าเรียน
ตอนนั้นเราก็ยังใช้ชื่อศึกอยู่
อ่าก็บางทีเพื่อน
อืม
นาย
อืม
มันโอ้ อนุบาลอนุบาล
อ่า
อนุบาลสองอนุบาลสามที่เริ่มจำความได้นะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
นายชื่ออะไร
อืม อ้าว
อ้าวลองลองเป็นอีกครั้ง
อ่าอันนี้เป็นเป็นเพื่อนจะมาถาม
เป็นเพื่อนประมาณอนุบาลสามน้ำลายโอ้โห
แล้วเจอกันเจอ เพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเปิดเทอมมาปุ๊บ
เด็กๆเลยใสๆเลยอ่ะ
อันไหนใส่แบบนึกว่าย้อนไปตอนเป็นเด็กแล้วมาเจอ
อ่ะ
คุณตอนแรก
โอเค
อ่าอ่าอาจารย์นายนายนายชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย
อ้าว
อืมเราถามนายดีๆนะ นายชื่ออะไร หืมเอาเอาขวดนมตีเลย อ้าว
อ่า
เป็นอย่างนี้เลย
เนี่ย เราก็เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันจิก
โอ้โห
กัน ครูที่โรงเรียน
อืม
ก็เลยบอกว่า เธอคงชื่อชื่อ
โอ้โหไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะไม่ได้แล้วล่ะเพราะความหมายไม่ดีด้วยแล้วที่บ้านเธอไม่รู้เนี่ย
อืม อืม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 
อืมครูก็เลยบอกงั้นชื่อเผือกละกัน
อ๋อ
อันนี้ จบ
โอ้โห
หลังจากนั้นมาคือ
ก็เพื่อนก็ไม่ต้องทะไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไป
ชื่อเผือกยาวมาเลย ไม่ต้องทะเลาะละไม่ต้องทะเลาะแล้วมันเป็นชื่อที่ที่ดี
โอ้โห ทีนี้มาพูดถึงเรื่องงานงานอดิเรกมั่งของของคุณเผือกนะครับเอ่อเวลาว่างๆนี่คุณคุณชอบไปไปทำอะไรฮะ
ครับ ช่วงหลังๆมาก็จะชอบชอบไปเล่นกอล์ฟ
อืม อ๋อชอบกอล์ฟใช่ไหมฮะชอบกอล์ฟ
เล่นกอล์ฟ ใช่ใช่
โอ้ อืมอันเนี้ยในในมุมผมผมไม่ไม่เคยแบบว่าไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องกอล์ฟเท่าไหร่
อืม
เอ่อคุณเผือกพอจะ แนะนำได้ไหมว่ากอล์ฟนี่มันมันมันเป็นยังไงฮะ
ผมว่ามันมันจะ เหมาะกับ คนอายุเนี่ยประมาณสักสามสิบ
อือฮึ
ห้า
อืมสามสิบห้า
ขึ้นไป
โอ้โห
ขึ้นไปก็ก็จะเห็นกันเยอะ
ต้องมีประสบการณ์นิดนึงอือฮึ
ใช่ ก็ บางทีมันแค่แค่แบบเนี่ย เนี่ย
เอ้ย
กอล์ฟละ
อันนี้เสียงอะไรอะ
กอล์ฟ
กอล์ฟ อ๋อนึกว่าจะ
เออเนี่ยกอล์ฟแล้ว
เฮ้ย โอ้โห อ๋อคือ
ตั้งแต่สามห้ามาเนี่ย
ยิ่งถ้าสามห้าขึ้นมานี่จะจะก๊อปเลย
ยืนก็กอล์ฟ
อ่า
นั่งก็กอล์ฟ
โอ้โห
มีแค่ยืด
อืมเดี๋ยวผมลอง
กอล์ฟ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองลอง
อ่ากอล์ฟเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย โอ้ย
ลองลองไปไปไปแค่หัวไปแค่หัว
ไปเถอะ
อ่า
โอ้โห เออจริงผมว่าสามอายุสามห้านะมันก็ กรอบอืม อันนี้อันอันนี้เตรียมทำอะไรมาครับ
น่าหนุกดี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมหมายถึงไอ้นี่ไม่ใช่กอล์ฟแบบนี้ กีฬากอล์ฟ
อ๋อ
กีฬากอล์ฟที่แบบคุณว่างๆคุณก็ไปไปตีกอล์ฟอ่ะ
กอล์ฟ
ฮะ
กอล์ฟ
ก็กอล์ฟ
กอล์ฟกอล์ฟ เกะเกะก่อนเกะก่อน
ลิ้นมันต้อง
G G จะออกเสียงเกะ
เกะ
เกะ O เป็น O
อ
O
โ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 ออ่ะ
yes L เป็นละ
ละ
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 ละ ละ ละ
ละ
not not ละ
อ่ะ
L F F นะ F นะ
อ่ะอันนี้คือธรรมดา F
อันนี้คือเรา F ตัว
F ธรรมดา
F คือออกเสียง F
ฟะ ฟะ ฟะ
โอเคโอเค
อ่ะ รวมกัน
มันจะออกเป็นเสียงครึ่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 ง
ยังไงนะครับรวมกัน
กะโอ
อ๋อ ก็เออ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองไหมตอนนี้
พ้นช่วงมัธยมมาดูแลตัวเองเยอะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่
อืม
ไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่
มันมีแบบ turning point อะไรครับทำไมคุณถึงแบบ กลับมาดูแลตัวเอง
ก็มีคนเตือนครับมีคนเตือนครับ
อืมมันมันคืออะไรครับเหตุการณ์นั้น
สมัยมมสองมสามครับมสองมสามตอนนั้นแฟชั่น
อืม
เด็กสเก็ตบอร์ด
อ๋อเด็กสเก็ตบอร์ด
ครับ พี่ๆแรปเตอร์กำลังดัง
อ่าอ่าอ่า
ก่อนออกจากบ้านป้าก็เตือนแล้วระวังโดนกระทืบนะ
เฮ้ยทำไมคือมันยุคนั้นมันแบบว่าวัยรุ่นไม่ชอบเห็นคนเฟี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือมันโดดเด่นเกินไปแล้วป้าเขาก็คงไม่ชินกับแฟชั่นนี้ก็นั่ง
อ๋อโดดเด่นเกินไป อืมอืม
ปอไป
อ่า
รถรถเมล์
อ่าฮะ
รถเมล์ติดแอร์
อันนี้
ไปที่แถวมาบุญครอง
โอ้โห
ไปสยาม
จะไปเล่นจะไปเล่นสเก็ตแถวนั้นแหละ
นานๆไปไถถือถือสเก็ตบอร์ดไปด้วยแล้วก็แต่งตัวเฟี้ยวสุดเลย
อ่าถือสเก็ต อืม
เราโอ้โหตื่นเต้นเพราะว่าเข้าสยามทีเรื่องใหญ่เมื่อก่อนโรงเรียนอยู่ชานเมือง
อืมอืม อ่า
ก็ไปพอปุ๊บ
อ่า
ป้ายรถเมล์ตรงข้ามมาบุญครอง
ครับ
ประตูเปิดปุ๊บเราก้าวลง
เปิด
แฟบเชื่อไหม
อ่าฮะ
เหยียบแค่เหยียบเท่านั้นน่ะ
อืม
ได้ยิน
อืม
ข้างหูเราเห็นละห่างตา
อืม
เป็นรุ่นพี่
ที่อยู่เขาอยู่อยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
ดู ใช่
นั่งอยู่
ใช่เขายืนกันอยู่สักสามคน
อืม
เราก็โดนโดนเช็คเพราะว่าเพราะว่าป๊าเตือนมาไงว่าระวังโดนกระทืบไง
กูอ่าเตือนมา อ่าอ่า อ่า
เราก็กลัวแล้วโอ้โหเจ้าถิ่นสยามจะ
เอาแล้ว โดนแน่เลย
เออโดนแน่เลยพอละเอียด ตะโกนมาใช่ไหมโหใจเรา เปลี่ยนจากกลัวๆนะ
อ๋อเป็นใจชื้นขึ้นเลยเขาเขาตะโกนว่าอะไรฮะ
ใจชื้นเลย ใจชื้นเลย โกนมา บอกเฮ้ย ระวังตัวมึง เอาเฮ้ย ไม่เคยมีใครเตือนหรอกนะ
ไม่กลัวเหรอครับ
โอ้โห เขาบอกให้เราระวังตัวไว้เราดูแลตัวเองเฮ้ย
อ๋อก็นั้นคือจุด turning point เลย
ดูแลตัวเองออกกำลังกายเลือกอาหารการกินใช่
อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึ
ณวันนั้นเลยมันเปลี่ยนเลย
โอ้โห
เปลี่ยนเลย
แล้วอย่างนี้คุณเริ่มดูแลตัวเองยังไงครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ทำไปเองมั่วๆแหละครับออกกำลังกายอะไรก็กินอะไรก็คิดเอาเองแต่ว่าช่วงหลังๆผมก็จะใช้แอป
อืม อืม อืม
เป็นแอปที่ เข้ามาเหมือนเป็นเพื่อน
อือฮึอือ
เป็นผู้ช่วยที่จะคอยดูแล
อืม
ด้านต่างๆครับอาหารการกินเรื่องเงินเรื่อง
อ๋อ คือสามารถดูจากแอปนี้ได้หมดเลย
ดวง ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
มันมันชื่อแอปอะไรครับ
Alive
อ๋อ
ใช่
อ๋อนี่ก็
Alive
ดูแลทุกอย่างเลย
ดูแลทุกอย่าง
สุขภาพ
อาหารการกินกี่แคลกี่อะไร
อ๋อขนาดนั้นเลยครับเห็นบอกเรื่องการเงินด้วย
ใช่ ดูแล การเงินตั้งงบตั้งอะไรใช่คำนวณภาษี
อ๋อเหรอครับ อ๋อคือแสดงว่า ตอนที่ตั้งแต่ คนทักบอกว่าดูแลตัวเองระวังตัวไว้
อืม
คือระวังทุกอย่างเลยไม่ใช่แต่สุขภาพ
โอ้โห ผมระวังหมดทั้งสุขภาพทั้งเรื่องการเงินเรื่องของ
อืม
อารมณ์
อารมณ์ด้วย
อารมณ์ด้วย
โอ้โฮ
ถ้าเรารู้สึกอะไรมากไปเราเราบันทึกไว้ได้
โอ้โฮสุดยอดมากครับ
ใช่ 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 A Alive
อา เอ ไฟ
yes
อ๋อ
yes
แล้วไอ้แอป เอ อันนี้มัน มาจากไหนครับ
ก็เป็นแอปของ เอ ไอ เอ ครับ
อา
เอไอ เอ
แล้ว เห็นบอกเป็นของ เอ เอ นี่ต้องทำประกันก่อนไหมครับถึงจะมีแอปนี้ได้
อ๋อ อยากทำไหมก็เดี๋ยว
ไม่ต้องครับมีเหมือนกัน
อ๋อมีแล้วแหมเสียดายจัง
มีแล้วใช่มี อ่ามีประกันเหมือนกันแต่ถ้าคนไม่ได้มีประกันของ
ครับ
เอ เอ นี่ใช้ได้ไหม
โอ้ ทำได้ครับทำได้เลยใครก็สามารถโหลดไปเล่นไปลองได้ครับไม่ต้องทำประกันก่อนก็ได้แต่
อ๋อ อืม อืม
แต่จะทำไหมถ้าทำก็ก็
อ๋อ
inbox มา
ก็ก็อ๋อ inbox ได้อา
ได้ได้
แล้ว feature ในนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพการเงินครับ
โอ้โฮ
กินอะไรก็ถ่ายรูปได้
อืม
ให้เช็คแคลอรี่ได้แคลอรี่
อืม ที่
รู้จักไหมครับ
รู้จักครับรู้จัก feature ไอ้ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ไหม ใหญ่มากเลยผมชอบเดิน
ใช่
ใช่
ใช่มันจะแบ่งละเดี๋ยวนี้เป็นเป็นสเปลเป็นอะไรไปละ
ของครบเลย อ่าใช่
ใช่เป็นสเปลไปละ
ก็สามารถโหลดแอปนี้ได้เลยครับที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ไม่ใช่อ่ะ
ฟีเจอร์
ฟีเจอร์
ฟิวเจอร์
อ๋อคนละคนละอันกัน
โหลดโหลดในมือถือแหละ
มันสะกดยังไงนะฟิวเจอร์
ฟิวเอาอีกฮะ
เอ่อ ผมดูจาก หน้าตาของคุณเผือกมันช่วงนี้มันเป็นไงสุขภาพสุขภาพแบบ
อืม
ไม่ค่อยดีหรือเปล่าครับหรือ
อันนี้จริงๆดีขึ้นมาแล้ว
ดีดีขึ้นมาแล้ว
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจสุขภาพตัวเองเท่าไหร่
ไม่ค่อยนะ อ๋อเหรอครับ
อืม
แล้วไปตรวจสุขภาพล่าสุดนี้นานหรือยังครับ
ถ้าตรวจสุขภาพจริงๆโอ้โหแทบไม่ค่อยไม่ค่อยเลยก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเป็นคนทำงานแล้วก็
อืมโอ้โหไม่ไม่ค่อยเลยใช่ไหมครับ ไม่มีเวลา
ตั้งแต่เรียนอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่ค่อยได้ได้ดูแลตัวเอง
โอ้โห หลายคนไม่รู้ครับ ผมจบหมอมา
เป็นหมอคือ หมอเลย
จริงๆเป็นหมอเลยครับ
โอ้โห
อันนี้คือผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับ
ครับ
ก็ผมจบหมอมาจริง
อันนี้ให้เรียกว่าอาจารย์หมอชื่อ
ๆอ๋อ
ชื่อ
เรียกเรียกว่าอาจารย์ใหญ่ก็ได้ครับใช่เพราะว่ามันจะใหญ่สุดแต่ถ้าเป็นชื่อเลยถ้าแบบเรียกมียศนำหน้าอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เป็น เทนแพทย์ ปกติจะนายแพทย์ใช่ไหมผมใหญ่ใหญ่กว่านายแพทย์เทนแพทย์ เทนแพทย์สรัญยู
เทนแพทย์สรัญยูอ๋อคือ
อ่ะ เทนแพทย์สรัญยู
ซีมันสูงสูงกว่า
อ่าใช่ ทีนี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก็ให้คุณเผือกนะครับฝากผลงานก่อน นะครับก่อนจบรายการ
ครับโอนผลงานมีเยอะครับ
อ่า
เปิดเจออะไรก็แวะชมแล้วกัน
อ่าได้
ครับ ง่ายๆบอกว่า
ทุกทุกช่องทางเลย
งานงานมันเยอะมากเยอะมาก
เยอะมากก็ สำหรับคนที่จ้างก็ไม่ต้องติดต่อแล้วฮะ
ยังพอจะเบียด
อ๋อยังพอจะมีสล็อตอยู่บ้าง
ได้ ใช่วันหนึ่งบางทีมันสองงานได้
อ๋อได้สองงานได้เลยนะครับอย่างที่บอกคนรู้จักคุณจากการแบบเป็นนักแสดง
ได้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  อ๋อครับ
โอ้ ก็มีผลงานหลายเรื่องมาก
ครับครับ
เรียกได้ว่าเป็นแบบว่า มีเป็นร้อยล้าน
อุ้ยไม่ไม่ไม่พอ
หลายเรื่องเหมือนกัน
เป็นหลักพัน
พันล้านเลยเหรอครับโอ้โห
หลักพันหลักพันก็ ประมาณ ถั่วถั่วเฉลี่ยเฉลี่ยก็ สามสี่พันล้านประมาณนั้นสี่พันล้าน
โอ้โห นะครับก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์การแสดง เยอะมากๆนะฮะ
ก็ก็พอเพราะไม่ไม่ได้เยอะมากแต่รายได้พอดีมันมันได้เยอะใช่ครับ
รายได้เยอะ อ่ารายได้เยอะคือแต่ละเรื่องที่ไปเล่นก็คือ
จำนวน ครับ
รายได้เยอะทั้งนั้นเลย
รายได้เยอะครับก็หลักแบบ
อ่า
หลายหลายหลายพันครับครับ
หลายเลยโอเคครับ ทีนี้สำหรับคนที่เอ่อ กำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยคุณนี่ อวดหรือเปล่าแบบว่าเฮ้ยคุณมาแบบพูดอย่างเดียวฝีมือแบบดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้คุณแบบ แสดงให้เขาเห็นเลยว่าศักยภาพของคุณแบบมันขนาดไหน
อ๋อ
ในเรื่องการ acting อะไรเงี้ยได้ทุกบทบาทเลยไหม
ครับ ได้ทุกบทบาท
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมจะขอเป็นคนส่ง acting ให้คุณ นะ
เป็นกำหนดเป็น character เป็น situation เป็นสถานการณ์
ใช่ แล้วคือแต่ละแต่ละ character ก็จะมีเลเวลของมันด้วย
โอ้ได้ครับได้ได้ไล่
อ่ามันก็จะยากยากนิดนึงนะครับ
ครับ
ไม่รู้คุณจะทำได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมส่งไปปุ๊บคุณก็แสดงสีหน้ากับกล้องตัวนี้ได้เลย
ตรงนี้
ตัวนี้เสมือนเป็นกล้องกำลังถ่ายคุณอยู่ถ่ายหนังอยู่นะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ห้าสี่สามสองโกรธ โกรธมาก โกรธที่สุด โกรธสุดขีด โอ้โห เศร้า เศร้ามาก เศร้าที่สุด เศร้าสุดขีด หืน หืนมาก
เดี๋ยว
เอาใหม่นะครับหืน หืนมาก หืนที่สุด หืนสุดขีดวันนี้จะไปเอาแคดดี้สองคนกลับบ้าน
เบาหน่อยเบาหน่อย
อันนี้สุดขีดไงแบบว่าเรากั้นไม่อยู่แล้ว
ลองเปลี่ยนอารมณ์บ้าง
อ๋อโอเค
ครับ
อ๋อเมื่อกี้มีน้ำลายด้วย
น้ำลายมันออกด้วยใช่
อ่าหื่นใช่ไหมหื่นมันต้องโอเคได้ครับ
พอดีใช่พอมันเป็นเรื่องแคดดี้แล้วบางทีมันมันอาจจะ
มันมันมันเหมือนจริงเกินไป
เหมือนเหมือนจริงไปหน่อยใช่มันบางทีแล้วมันไม่ method แล้วมัน
คือบางทีมันเคยมันมันเรา
มัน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 ไม่ไม่
นึกถึงความรู้สึกตอนนั้นไปด้วย
ไม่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 เราบางทีเห็นเพื่อนเห็นอะไร
อ๋อเห็นเพื่อน
เพื่อนเห็นอะไร
เพื่อนนี่อ่าพอจะบอกชื่อได้ไหมครับตัวย่ออออ่าง
โอ้ no no no
อ๋อไม่ใช่
เอเอ อะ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 
อ่า
ตัว เอ อะอะอะ R R
อา ที่แบบหัวกินเกรียนหน่อยอ่า
เห็นกับตา
โอเค กับตาเลยครับโอ้แล้วทำไมเราไม่ห้ามอะฮะ
ตา ใช่ ขอคำถามอีกที
อันนี้เรื่องจริงนะ